นักข่าวเขมรซวย ถูกขังฐานถ่ายรูปติดพวงทุ่นระเบิดที่ปราสาทตาควาย อาจติดคุก 15 ปี เมื่อวานนี้ 8 กันยายน 2568 สันนิบาตส่งเสริมและปกป้องสิทธิมนุษยชนแห่งกัมพูชา เปิดเผยว่านักข่าวชาวกัมพูชา 2 ราย ได้แก่ นายพร โสเพรียบ และนายเพรียบ เพียระ ผู้สื่อข่าวออนไลน์ TSP 68 TV ถูกทางการกัมพูชาจับกุม และถูกตั้งข้อหาให้ข้อมูลแก่ต่างชาติ ซึ่งสร้างความเสียหายต่อการป้องกันประเทศ ซึ่งข้อหาดังกล่าวร้ายแรง เป็นส่วนหนึ่งของข้อหากบฏ ซึ่งอาจทำให้ทั้งคู่ถูกจำคุกตั้งแต่ 7-15 ปี การตั้งข้อหาเป็นผลจากการรายงานข่าวความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา LICADHO ตั้งข้อสังเกตว่า ทั้งคู่เป็นนักข่าวที่ขึ้นไปรายงานข่าวบนปราสาทตาควาย และถ่ายภาพร่วมกับทหารกัมพูชา โดยติดภาพทุ่นระเบิดกัมพูชาพิงไว้กับตัวปราสาท ซึ่งเป็นหลักฐานที่ทำให้เชื่อว่ากัมพูชาใช้ทุ่นระเบิดใหม่ การจับกุมเกิดขึ้นตั้งแต่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมา หลังจากที่นักข่าวทั้งสองคนกลับจากการทำข่าวบริเวณชายแดนที่จังหวัดอุดรมีชัย ทั้งคู่ถูกจับกุมคนละจุด และถูกนำตัวขึ้นศาลที่จังหวัดเสียมราฐ และยังถูกคุมขังที่เรือนจำเสียมราฐตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อวันที่ 1 กันยายน ภรรยานายเพียระได้เผยแพร่วิดีโอผ่านทาง Facebook ของสำนักข่าว TSP 68 TV ขอโทษต่อสมเด็จฮุนเซน และนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชา พร้อมเรียกร้องให้ทั้งคู่เข้าแทรกแซงกระบวนการพิจารณาคดีของสามี